สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ที่กำลังติดตามช่อง YouTube ของ Arrford ปทุมอยู่นะคะ พบกับอาวันนี้นะคะ ก็จะได้ไม่พลาดการรีวิวรถยนต์ Ford เหมือนเดิมค่ะ วันนี้นะคะอาจะพามารับชม Ford Ranger รุ่น XL Plus นะคะ เป็นตัวกระบะ 4 ประตูค่ะ ตัวยกสูงนะคะ ราคาของเขาจะอยู่ที่ 752,000 บาทนะคะ รถรุ่นนี้นะคะ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ จะอยู่ที่ 2.2 ลิตรนะคะ ให้แรงม้าอยู่ที่ 160 แรงม้า ให้แรงบิดสูงสุดถึง 385 นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวนะคะ วันนี้นะคะชุดแต่งรอบคันมาพร้อมโปรโมชั่นค่ะ แต่งให้ฟรีรอบคันอีกแล้วนะคะ ทุกคันของอานะคะ ตามคลิปนะคะ แต่งให้ฟรีทั้งหมดเลย วันนี้เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าว่าชุดแต่งทั้งหมดรอบคันที่อาแต่งให้กับลูกค้าฟรีๆมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ มาเลยค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยวอาจะพามาดูรายละเอียดชุดแต่งกันเลยว่าอาแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ คันนี้นะคะอาก็ได้แต่งเป็นชุดหน้า F150 ให้กับลูกค้าไปนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าทรง Raptor นะคะ FORD Ford นะคะ จะเป็นสีแดงค่ะ อันนี้ลูกค้าเลือกเองนะคะ ว่าอยากได้เป็นสีแดงอาก็จัดให้ค่ะ ในส่วนที่อาได้ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปอีกนะคะ ก็จะเป็นชุดไฟหน้ามัสแตงนะคะ มาพร้อมกับDaily Eye นะคะ จะเป็นตาสีน้ำเงินค่ะ วงแหวนลูกค้าเลือกเป็นวงแหวนกลมนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าท่านใดอยากได้เป็นวงแหวนสี่เหลี่ยมมาก็จัดให้ได้นะคะ ในส่วนของชุดหน้า F150 นะคะ จะประกอบมาด้วยไฟตัว C นะคะ ไฟตัวนี้เป็นไฟวิ่งกลางวันค่ะ ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของชุดไฟตัดหมอกค่ะ เพราะว่า Ford Ranger รุ่น XL Plus ของเรานะคะ จะไม่มีไฟตัดหมอกที่มาจากโรงงานก็ได้ทำการติดตั้งให้กับลูกค้าไปเสร็จเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ ลูกค้าไม่อยากได้เป็นชุดสกู๊ปนะคะ อยากได้แบบเดิมๆมาก็จัดให้ค่ะ มาดูในส่วนทางด้านข้างกันบ้างนะคะ ชุดหน้า F150 นะคะ จะประกอบมาด้วยตัวซุ้มล้อ ซุ้มล้อคันนี้นะคะ จะมีขนาดอยู่ที่ 6 นิ้วค่ะ เป็นสีด้านๆนะคะ ไม่มีหมุด แต่ถ้าลูกค้าท่านใดอยากได้แบบมีหมุดก็จัดให้ได้ค่ะ มาดูในส่วนของแม็กและยางกันบ้างนะคะ แม็กนะคะจะเป็นแม็กขอบ 16 นะคะ ลายมาเวลค่ะ จะเป็นสีดำเงาตัดสีเงินนะคะ ลายแม็กลูกค้าสามารถที่จะเลือกลายได้นะคะ ว่าอยากได้ลายไหนก็สามารถที่จะระบุกับอาได้เลยค่ะ มาพร้อมกับยางมอนเตอร์ AT3 นะคะ นี่นะคะมอนเตอร์ AT3 ค่ะ ขนาดของยางจะอยู่ที่ 265 นะคะทับ 70R16 ค่ะ มาดูในส่วนของฟิล์มกันบ้างนะคะ คันนี้ก็ติดฟิล์มของเซรามิกนะคะ จะเป็นเซรามิกกาเซียนะคะ เป็นลามิน่ากาเซียนะคะ มาดูในส่วนของฟิล์มกันบ้างนะคะ คันนี้ก็ติดฟิล์มของ ลาบิน่ากาเซียนะคะ จะเป็นฟิล์มเซรามิกค่ะ ขนาดนะคะ เปอร์เซ็นต์ความหนาบางของฟิล์มลูกค้าสามารถที่จะเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้ที่กี่เปอร์เซ็นต์ สามารถที่จะระบุกับอาได้เลยค่ะ คันนี้นะคะ บานหน้าก็จะอยู่ที่ 60 รอบคันก็จะอยู่ที่ 80% ค่ะ ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของคิ้วกันสาดนะคะ ติดให้ทั้ง 4 บานประตูเลยค่ะ ในส่วนทางด้านบนนะคะ คันนี้ไม่ได้ใส่ชุดราวหลังคานะคะ เดิมๆเลยค่ะ ติดเป็นตัวเบ้ากันรอยให้นะคะ ป้องกันรอยขีดข่วนจากเล็บนะคะ ของประตูค่ะ ติดให้ทั้ง4บานประตูเลย พร้อมกับตัวนี้นะคะ จะเป็นครอบฝาถังน้ำมันค่ะ สีดำด้านค่ะ ในส่วนทางด้านหลังนะคะ นี่ค่ะและติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปนะคะ จะเป็นไฟท้าย LED ค่ะ ในส่วนไฟท้ายตัวเดิมที่ติดมากับรถนะคะเนี่ยถอดคืนลูกค้าไปค่ะ ทางด้านฝาท้ายนะคะ จะติดเป็นตัวเบ้ามือจับแบบปลายดาบให้กับลูกค้าไปนะคะ ในส่วนที่ได้ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปอีกนะคะ ก็จะเป็นชุดกันชนหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดกันชนหลังงานของ XLT นะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นตัวชุดกันชนหลังเหล็กนะก็จัดให้ได้นะคะ ทำไมถึงติดเป็นรุ่น XLT ไปให้ เพราะว่าตัว Ford Ranger รุ่น XL Plus ของเรานะคะ จะไม่มีชุดกันชนหลังที่มาจากโรงงานนะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี่ค่ะ กล้องมองหลังนะคะ ยางอะไหล่นะคะ ทางด้านล่าง คันนี้เราก็ได้ทำการพ่นกันสนิมให้กับลูกค้าไปแล้วนะคะ 1 ครั้งค่ะ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆในส่วนของ ชุดแต่งภายนอกนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูรายละเอียดในส่วนของตัวภายในรถกันค่ะ Ford Ranger รุ่น XL Plus ของเรานะคะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ นี่ค่ะ มีน้ำหนักเบานะคะ นี่ค่ะ ช่วยผ่อนแรงได้มากเลยนะคะ คุณพี่ผู้หญิงก็ขับได้สะดวกสบายค่ะ มาพร้อมกับปุ่มมัลติฟังก์ชันนะคะ ปุ่มทางด้านซ้ายจะควบคุมในส่วนของเครื่องเสียงนะคะ ทางนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวหน้าจอใหม่นะคะ ที่อาได้ทำการเปลี่ยนให้กับลูกค้าไป เพราะว่า Ford Ranger รุ่น XL Plus ของเรานะคะ จะเป็นตัวหน้าจอเล็กนะคะ ขนาด 4 นิ้ว แต่เนี่ยก็ได้ทำการเปลี่ยนเป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ ที่มีขนาด 9 นิ้วให้กับลูกค้าไปค่ะ มาพร้อมกับตัวกล้องถอยหลังด้วยนะคะ ในส่วนของเกียร์นะคะ จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ 6 สปีดค่ะ รุ่นนี้รถจะมีเฉพาะเกียร์ธรรมดาเท่านั้นนะคะ อันนี้เสียงที่เตือนอยู่ก็เพราะว่าอาเปิดประตูอยู่นะคะ มันก็เตือนนะคะ ในส่วนของกุญแจนะคะ จะเป็นกุญแจธรรมดาแบบนี้ 1 ดอก และอีก 1 ดอกจะเป็นกุญแจรีโมทแบบพับเก็บได้นะคะ เหมือนของรุ่น XLT ค่ะ ในส่วนปุ่มตรงนี้นะคะ จะเป็นตัวปุ่มปิดเปิดของตัวไฟตัดหมอกนะคะ ที่อาได้ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้า ในส่วนของไฟนะคะ หมุน1ครั้งนะคะ ก็จะเป็นไฟหรี่หมุนครั้งที่2จะเป็นไฟหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับระดับของกระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างของเรามีขนาดใหญ่ค่ะ มองเห็นได้ชัดเจนนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ ที่มาจากโรงงานจะเป็นเบาะผ้าพรีเมียมแบบนี้นะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้เป็นชุดเบาะหนังก็จัดให้ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆในส่วนของตัวภายในรถนะคะ เดี๋ยวอาจะพาไปดูรายละเอียดชุดแต่งรวมๆรอบคันภายนอกกันต่อค่ะ เป็นไงกันบ้างคะทุกๆคนเห็นรายละเอียดชุดแต่งรอบคันคันนี้กันไปแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ชอบแนวการแต่งแบบนี้ก็สามารถที่จะโทรมาหาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 099-222-9244 ค่ะ จัดหนักจัดเต็มนะคะ แต่งเต็มให้ตามคลิปจริง ๆ ช่วงนี้นะคะ เป็นโปรโมชั่นแรงมากจริง ๆ นะคะ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าโดนใจไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไออาร์ด้วยนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ